สำบายดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ขอต้อนรับตอนพี่น้องปองปายเข้าสู่ช่วงของรายการเว้าสู่กันฟัง ดำเนินรายการโดยอาทิตย์พรคนเก่าเว้าสู่กันฟังครับ มื้อนี้ สินำเสนอ พระลีลา กลีบจำปา กลีบจำปีครับ ชื่อม่วนม่วนพี่น้อง เป็นพระในตระกูลของ เม็ดขนุนครับลีลาเม็ดขนุนจังหวัดกำแพงเพชรอันนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่ง เป็นกุทุ่งล้านเศรษฐีครับ เพื่อนว่าผู้ใดอยากร่ำผู้ใดอยากรวยก็ต้องมีพระทุ่งเศรษฐีพระ เขาเรียกว่าพระเม็ดขนุนแน่พระลีลากลีบ จำปา กลีบจำปี มีหลายพิมพ์ครับ มีหลายพิมพ์หลายแบบนะฮะสำหรับพระตระกูลนี้ สิอยู่ในตระกูลเดียวกรุตระกูลเดียวนะครับ ของพระ ซุ้มกอ <coughs> ขออนุญาตครับในจังหวัด กำแพงเพชรครับ การใส่พระการเบิ่งพระหรือว่าเฮา ที่ต้องการใส่พระแบบใดเบิ่งแบบใดจังใดพระยุคใดเป็นจังใด ถ้าเกิดว่าเป็นพระในยุคสงคราม พุทธคุณกสินักไปทางแคล้วคลาดและก็ทางคงกระพันแต่ก็ครบสูตรคือกัน อย่างสมัยของ ตัวชากังเล่าบ่เมืองชากังเล่าก็หรือว่ากำแพงเพชร เนี่ย นะครับ เป็นยุคที่รุ่งเรืองในการค้าในการขาย มีการสัมพันธ์สมัยตรีนะครับกับต่างชาติประเทศจีนแน่ประเทศนั้นประเทศนี้แน่ ญี่ปุ่นแน่อย่างแน่นะพี่น้องครับเป็นเมืองค้าขาย ก็สิเน้นหนักไปทางเมตตามหานิยม และก็ค้าขายโภคทรัพย์ <coughs> อากาศเปลี่ยนอากาศแปลงก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเนาะ กลางคืนหนาวกลางเว้นร้อนเป็นตาหน่าย อันนี้คือเป็นพิมพ์หนึ่งครับ สังเกตง่ายๆนะ สิยืนตรงสิบ่เขย่งนี่สิเขย่งน้อยเดียวนะครับพี่น้องสังเกตนะครับ ขานะครับ นี่ฮะจะเขย่งน้อยเดียวนะครับ ยืนบนกีบบัว นะฮะ นะครับ มือก็สิลงมาตรงนี้นะครับ โปรยลงมาสีลงมาดินนะครับ เนื้อเป็นเนื้อพิกุลนะครับเนื้อนี่นะครับ เป็นเนื้อดินผสมว่านนะครับสวยงามครับพี่น้องป้องปายนะครับ บางคนก็ว่าเป็นเหมือนกับพระร่วงนะครับ เนื้อดินยืน แต่อันนี้สิเป็นกุเดียวนะครับ ผู้ที่ให้มาเพิ่นบอกว่า เขาเรียกว่ากลีบจำปีกลีบจำปา ให้สังเกตง่ายๆครับ พี่น้องก็เห็น กลีบของดอกจำปีดอกจำปาบ่พี่น้องครับ ก็สิเป็นกลีบจังซี่นะครับพี่น้องครับ สังเกตง่ายครับ เป็นกลีบเนาะนะครับ มันก็แกะออกมานะครับ เขาแกะกลีบจำปีกลีบจำปา นะครับ นี่จะเป็นเนื้อออกเนื้อพิกุลนะครับ สวยงามครับ เป็นเนื้อดินผสมว่าน 1808 นะครับ เนื้อสินออกนึกนุ่ม นะฮะ สวยงามมากนะครับ พี่น้องปองปาย นะครับ อันนี้ก็ได้มากับ เฮียนะครับ เป็นแขก ประจำในเที่ยวทำงานตอนนั้นอยู่คาเฟ่สวนอาหาร เพิ่นว่าพระองค์นี้นะครับ เพิ่นว่า เคยเอาให้แฟนใส่นะครับ เมียเพิ่นเป็นนักร้อง โอ้ยบ่ไหว มหาเสน่ห์คักเพิ่นว่าแขกติดคัก เว้ากับผู้ใดผู้นั้นก็ฮักผู้นี้ก็ฮักเข้าหาเจ้าหานายเพิ่นก็ฮักก็หอมเพิ่นว่า พระนะครับมีพุทธคุณนะครับมี ทางด้านเมตตามหานิยมอย่างแรงกล้าพี่น้องปอกไปสังเกตครับสวยครับเนื้อนุ่มนึกนุ่มนวลนะพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตได้ง่ายว่าสิคล้ายๆกับ กลีบดอกจำปีกลีบดอกจำปานะครับ พระองค์นี้ อายุหลายร้อยปีนะครับจากต่ำๆก็700 ปี นะครับ เพราะว่าในยุคนั้นน่าสิสร้างใน ยุคสมัยของสมัยสุโขทัย นะครับ เมืองชากังราวหรือว่าเมือง กำแพงเพชรนี่นะครับ สมัยก่อนเป็นเมืองค้าขายอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ คนสมัยนั้นพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ก็เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ด้วยบ่ว่าสิเป็น เรื่องอาหารการกินเรื่องเงินเรื่องทองการค้าขายนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ พระก็เลยหนักไปทาง เมตตา มหานิยมนะครับ มหาเสน่ห์เพิ่นสิอัดไปทางนั้นนะครับ แต่ว่าก็แคล้วคลาด คงกระพันคือกัน นะครับพี่น้องนะฮะสังเกตครับเนื้อสิออก เนื้อนวลนะครับเก่าครับพี่น้องครับเป็นพระสภาพใส ขอบๆนี่น่าสิเป็นพี่น้องจะเห็นเนาะครับนะเป็นคราบกรุนะครับคราบ ก็เรียกว่าคราบ <coughs> อหย่างนะเพิ่นว่า น้ำหมากนะครับ สมัยก่อนเพิ่นสิมีส่วนผสมนี่นะครับเบิ่งสังเกตครับสิมีว่าน เขาเรียกว่านดอกทองเพิ่นว่าโอ้ยอย่าไปเว้าอาทิตย์พรเจ้าคือเว้า คำหยาบแท้ว่านดอกทองมีจริงนะพี่น้องครับเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นว่านเมตตามหาเสน่ห์นะฮะผู้ใดมีในครอบครองผู้ใดเอาติดตัวราธนานะครับ แต่ว่าต้องไปให้หลวงพ่อนะครับ ที่เฮา เพิ่นปลุกเสกให้เที่ยงเด้อครับพี่น้องครับ ว่านนี่เขาห้ามปลูกในบ้านเด้อ ว่านดอกทองนะครับ ถ้าดอกสิหวานตอน ดอกหวานนี่สิตอนกลางคืนนะครับ สิบาน ส่งกลิ่นหอมนะครับ ก็ทำให้ผู้ใดได้เคลิบเคลิ้มนะครับ มีอาการมีความรู้สึกเกี่ยวกับด้านทางเพศ เพศ เพศ <laughs> เพศข่อยก็ได้เนาะ งามครับพี่น้องครับ สังเกตง่ายๆนะครับเนาะ พระเนื้อออกนึกนุ่ม สิหายากละครับ พระตระกูลนี้นะครับ สิเป็นพระเกี่ยวกับในการค้าขายโภคทรัพย์ เมตตาโชคลาภ นะฮะ เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ถ้าผู้หญิงเอาไปแขวนนะครับ โอ้ย เป็นมหาเสน่ห์คัก ค้าขายก็ดีนะครับ เข้าหาผู้ใด ผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวก็มัก ผู้บ่าวก็หอมเด้อ แต่ว่าไปหอมซี้ซั้วเด้อ บ่ถืกกำปั้นดึกขุมดังนะ ผู้ดังแตกเด้ <laughs> ไปหอมถืกแฟนเขาตายเด้ คำว่าอัน เขามักเขาฮักเขาหอมนะ คือว่าเขานะมีเป็นตาฮักตาอ่อนซ้อน ไปเห็นไผก็ฮัก ไผก็เมตตา ไผก็ลิโตนสงสาร ไปทางใดก็บ่อึดบ่อยากนะครับ พี่น้องครับ ค้าขายก็ดี ว่าเรื่องของโภคทรัพย์นี่ก็เงินไหลมาเทมา เงินไหลมาท่วมนาท่วมบ้านเจ้าของพุ้นล่ะ เพิ่นว่า ถ้ามีก็ได้ครอบครอง หรือผู้ใดมีก็เมตตามหายม ไปทางใดไผก็ฮัก ไผก็หอม ไผก็เมตตา เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์ เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ โชคลาภก็ฝันดี หาถืกเลขถืกหวย เพิ่นว่าเพิ่นมีพระองค์นี้ แฟนถืกเลขดีๆ เพิ่นว่า เมียเพิ่นถืกเลขดีๆ นะครับ จนว่าบ่อยากให้เมียใส่ เพิ่นว่า เป็นหยังคือว่าเอาไว้เมียใส่ ใส่ยามใดไปใด ไปฮ้องเพลงบ่กลับบ้านกลับช่องจักเทื่อ เพิ่นว่า จักว่าผู้บ่าวติดหรือติดผู้บ่าว <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็ขึ้นฮ้องเพลงยามใดก็ โอ้ย เพิ่นว่า มาลงมาลัยนี่เต็มคอครับ แขกมาติดมาฮักมาหอมมา เขาเรียกว่านิยมชมชอบพี่น้องครับ เหมาะสำหรับสุภาพสตรี ผู้ชายก็ใส่ได้พี่น้อง ก็เมตตาคือกัน แคล้วคลาดคือกัน มหาเสน่ห์คือกันครับ เห็นบ่ครับพี่น้องป้องปายนะครับ เบิ่งความสวยงาม สวยจริงๆ พี่น้องครับ นะครับ เกือบกับ โอ้ย เบิ่งครับ ว่านดอกทองพี่น้องครับ นี่ฮะ สีเหลืองๆ นี่ เพิ่นเอาไปผสมมาให้เป็นมหาเสน่ห์ครับ ก็ยังมีนะครับ เกจิอาจารย์ในสมัยนี้ หรือสมัยที่ไรก่อนๆ นะครับ เพิ่นเอาไปผสมเป็นพระเมตตา เป็นพระมหาเสน่ห์ โดยเฉพาะพระขุนแผนครับ ก็มีเนี่ยครับ หลวงปู่ทิม อิสริโก นะครับ แห่งวัดละหารไร่ เจ้า เทพเจ้าแห่งตะวันออกเนี่ย ผู้เมตตา เพิ่นก็เอาไปผสมพระผงพรายกุมารคือกันเด้ครับ ไปผสมกับ เขาเรียกอีหยังล่ะ พระขุนแผนคือกันนะครับ ออกเหลืองๆนะฮะสวยงามมากนะฮะเนื้อว่านพี่น้องครับเบิ่งให้ดีครับเห็นบ่ครับเป็นเม็ดว่าน นะฮะเห็นบ่ครับ เห็นบ่ฮะเหลืองๆแน่ก็มีส่วนผสม นี่ฮะเห็นบ่ครับเป็นมีสาลีริกธาตุมีทรายเงินมีทรายทองนะครับ แล้วก็มีว่านดอกมะขามขึ้นเป็นเรื่อยๆนะพี่น้องครับสวยงามครับ นะฮะนี่ครับเบิ่งเป็นเหมือนกลีบเหมือนกลีบนะครับกลีบดอกไม้เห็นบ่ครับพี่น้องครับพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ มองสังเกตพิจารณาซ่อมเบิ่งครับคล้ายๆกับกลีบ เห็นบ่ <laughs> หมาก็บ่สำบายครับอากาศเปลี่ยนแปลง กินยาแล้วไปละเหรอ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เสียงกืดๆกัดๆอ้าว หมาก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตาหน่ายขี้มูกเกิด ขอโทษขออภัยครับอาจจะมีเสียงเข้ามาแน่แต่เพราะว่าอันนี้ อัดสดยาวเลยนะพี่น้องป้องไปนะครับใส่ บ่ได้ใส่เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยคือเขาใส่โทรศัพท์นี่แหละพี่น้องครับ เฮา เว้ากันแบบตรงๆซื่อๆเกลี้ยงๆขาวๆนะครับ บ่อ้อมค้อม บ่ยูเทิร์นนะครับเห็นบ่ครับความสวยงามนะครับพี่น้อง โอ้ยงามแฮงครับพี่น้อง โอ้ย ถ้าผู้ใดเอาไปใส่นะครับ รับรองเลยว่านะฮะเรื่องของความเมตตาการค้าขายโชคลาภนะครับ โภคทรัพย์นี่แน่นอนครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อทักมาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมีหลายครับพระอ้ายทิดพรนี่ครับเก็บสะสมไว้ แบ่งให้กันใส่ได้นะครับทักมาได้นะครับ พี่น้องสามารถที่จะ ออกความคิดเห็นได้เป็นจังใดก็เว้าสู่กันฟังเฮา อย่าไป นั่งมากมายครับบ่ต้องไป วิจารณ์อีหยังเหมือนกับผู้อื่นเขานะครับเพราะว่ารายการอื่นเขานะครับเอาวิชาการมาต้องแถะต้องสั่นต้องสั่นต้องสี่เขาบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายพี่น้องป้องไปนะฮะ เอามาเว้าสู่กันฟังมีหยังก็เว้าสู่กันฟังแบบพี่แบบน้อง มีประสบการณ์เนี่ยจังใดเขาก็เว้าสู่กันฟังครับ นี่เห็นบ่ครับความสวยงาม เว้าถึงพี่แฟนอันเฮียเพิ่นก็ถือเลขบ่อยครับตั้งแต่ได้พระองค์นี้มามีประสบการณ์ นะครับ ตอนนั้นเราไปทำงาน ไปฮ้องเพลงนะพี่น้องเนาะ เที่ยนึงนี่แขกตีกันครับเพิ่นว่าตียังครับ ตีแย่ง เหล้านะครับมักเหล้านะครับไปพ้อกันอยู่ ห้องอาหารห้องนึงที่ว่า สมัยก่อนสิมีทางขอนแก่นมันสิมีร้านอาหารที่ว่าเปิดยามฮอดเช้าพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ผู้ฮักผู้ตาฮักอ่อนซ้อน <coughs> ต่อครับพี่น้องครับ โอ้ยเป็นตาหน่าย หมากันบ่สบายกินขี้มูกเกิด <laughs> จักเสียงเขา ในโทรศัพท์บ่ในคลิปวิดีโอบ่นะครับเบิ่งความสวยงาม ไปทะเลาะกันนะครับผมก็จำชื่อของอาหารบ่ได้ครับ อยู่ทางพุ่นละอยู่ทางถนนศรีจันทร์ นะฮะ เขาเปิดฮอดเช้าโอ้ยทะเลาะกันแย่งผู้สาว เราก็บ่แม่นว่าอายุ อานามบ่แม่นเราก็พุ่นเด้ครับ40กว่าแล้วเด้50แล้วเด้ครับ เขาสิเครื่องคนแล้วเด้ แต่ว่าเขาเรียกว่ามีเพิ่นมีของดีเนาะมีพุทธคุณ มีพระมีของพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับ สมัยนี้นะพี่น้องป้องไปครับ เขาบ่ได้หาแล้วครับพระคงกระพันอย่างเดียวนะครับหาแต่พระคงกระพันมาเฮ็ดหยัง หากินหาหยังยากครับช่วงนี้โควิดก็หลายนะครับเศรษฐกิจนี่โอเคว่าซั่นว่า ลองโอเคก็เราแปลภาษาไทยอยู่ตกลงตกลงอยู่นั่นล่ะตกลงอยู่นั่นล่ะ หากินหายาก เรื่องเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีครับพี่น้องป้องปายเขาก็ต้องหาพระที่เกี่ยวกับการค้าขาย พระเมตตาพระโภคทรัพย์ พระโชคลาภจังซี่แหละครับมาใส่ พระองค์นี้บ่ใหญ่เด้อพี่น้องครับนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมมีอยู่องค์เดียว นะผมสิแบ่งให้ใส่ โทรศัพท์มาก็ได้ หรือว่า ทักมาก็ได้ครับเหมาะนะฮะสำหรับสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนะครับสุภาพกระเทยก็ได้หมดแหละครับพี่น้องป้องไปนะครับอยู่ที่เฮา ต้อง เฮาแล้วก็ต้อง มีความนับถือศรัทธานำนะครับของทุกอย่าง ยาที่ดีก็ต้องกินครับ บ่แม่นว่าไปหาหมอมาบ่สำบายนะครับยาดีเอาไปแขวนอยู่ไว้ข้างฝาบ่กินจักเที่ยมันมาสิหายก็คือพระ ได้มาก็ต้องแขวนอยู่คอ ยามนอนก็สวดอาราธนาตื่นเช้ามาก็ต้องสวดนะครับอาราธนานะครับ สรรเสริญเพิ่นพระพุทธเจ้าซอยเหลือนะครับเทวดาเพิ่นก็ได้คุ้มได้ครอง ทะเลาะกันเว้ากันนะพี่น้องปองปายนะครับแย่งผู้สาวผู้เดียวกันบ่ฮู้ว่าเรางามเราก็บ่งามปานใดเด้พอก็เบิ่งว่าเรื่องธรรมดา หน้าตาเราก็ธรรมดา คือนางสาวไทยก็บ่ใครแน่เนาะนางงามจักรวาลก็บ่ใครแน่ได้พอได้แย่งกันเป็นซุปเปอร์สตาร์บ่ใครแน่ ก็ธรรมดาธรรมดาแต่เรามีเพเราแขวนพระองค์นี้ ที่นี่ ไปบ่งใดเขาก็ฮักเขาก็หอมหลายเขานั่นหลายผัวเราก็เลยโอ้ เอามาครับ เอาบ่ให้เมียใส่ครับ หวงเมีย ก็เลยเอามาให้ผม ก็บอกว่าอย่าไปบอกลาวเด้อว่าอันเฮียให้โต เพิ่นว่า เมียก็ถามหาบอกว่าเฮ็ดหายแล้ว เพิ่นว่า จักหาบ่พ้อ ที่แท้เอามาให้ผม พี่น้องป้องปาย ตั้งแต่ลาวบ่มีพระองค์นี้รู้สึกว่าเป็นขัดๆนะ ขึ้นฮ้องเพลงก็บ่ค่อยได้มาลัยคือแต่ก่อนนะครับ เอาว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ เป็นผัวเป็นเมียกันอยู่นำกันมันก็ต้องค่อยๆเว้าค่อยๆจากันพี่น้องป้องปายนะครับ ทำมาหากิน มีความซื่อสัตย์สุจริต ซื่อตรงต่อกันนะครับ เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ดีครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็เลยตวนลาวเนาะ ลาวถืกเลขดีดีครับ ลาวได้พระองค์นี้ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับ รถไปชนกันนะครับ ลาวขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไปเฉี่ยวไปชนกันกับรถกระบะ สมัยก่อนรถกระบะ รถหยังอยู่ นิสสันช้างเหยียบบ่คือ ผมก็จำบ่ได้เนาะพี่น้องครับ กระบะแข็งครับ ถลอกน้อยเดียวเท่านั้นเองครับพี่น้องป้องปาย ถุงน่องขาด ชุดนักร้องนะครับ ชุดนักร้องก็มีการขาด แต่ว่าถลอกตามแขนตามขาซื่อ ชนแฮงครับพี่น้องป้องปาย รถสมัยก่อนบ่คือรถสมัยนี้ครับ รถสมัยก่อนนี่เหล็กก็เหล็กเลยเด้อครับพี่น้องป้องปายนะครับ บ่แม่นไฟเบอร์ บ่แม่นสังกะสีอลูมิเนียม คือรถสมัยนี้เด้พี่น้อง เห็นบ่ครับ งามหลายพี่น้องครับ นะครับ นี่คือกีบบัวนะครับ พระองค์นี้ถ้าว่าอาราธนาดีสวดคาถานะครับ รำลึกถึงเพิ่นดีๆ สุยามค่ำคืน คาถาดีๆนี่ครับ โอ้ย ฝันดี มีโชค มีลาภนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ได้ก็ฝากไว้นำนะพี่น้องเด้อนะครับ คนเฮานะครับ มีผู้ใดดอกอยากทุกข์อยากยากครับ ถ้าอยากรวยก็ต้องทำงานเก็บเงินเก็บทองนะครับ ขยันหมั่นเพียรพี่น้องครับ บ่ต้องงอมืองอตีนก็บ่ได้ดอกครับ แต่ช่วงนี้ก็สู้ว่าสิงอมืองอตีนจะได้เป็นง่อยครับ ไปไสทำมาหากินก็บ่ได้ โควิดหลาย ตลาดก็ปิด ไปฮ้องเพลงก็บ่ได้ เป็นหยังล่ะเพิ่นว่า หม่องนี้ก็ปิด หม่องนั้นก็ปิด เป็นตาหน่าย เอา ว่ากันไป แต่ว่าก็ฝากไว้นำนะพี่น้องป้องปายนะฮะ ถ้าพี่น้องอยากสิได้นะครับ สิ่งมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าๆ ก็อยากได้ก็ให้ติดต่ออาทิตย์พรมาก็สิแบ่งให้กันนะฮะ อันนี้มีองค์เดียวนะครับ เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับ สุภาพบุรุษนำนะครับ พระองค์บ่ใหญ่นะครับ พี่น้องนะครับ เหลี่ยมทองขึ้นคอได้ก็แจ๋วเลยพี่น้องครับ เบิ่งครับ พุทธศิลป์นะครับ ศิลปะสุโขทัยนะครับ นี่บ่เป็นธรรมดาเลยครับ นี่เห็นบ่ครับนี่นะครับ นี่ ตรงนี้ครับ เหยียบกลีบบัวขึ้นเลยครับนี่ฮะ เนื้อนี่นุ่มนะฮะ นุ่มนวลนะครับ เป็นนุ่มๆนะ ครับ เรื่องของพุทธคุณ พุทธศิลป์นี่ โอ้ บ่ต้องห่วงครับ พุทธศิลป์สวยงาม พุทธคุณล้ำเลิศนะครับ นี่เขาเรียกว่าพระ ลีลากลีบนะครับ ลีลากลีบบัวก็มีเด้อครับพี่น้องครับ นี่คือเรียกว่าลีลากลีบจำปา กลีบจำปีครับพี่น้องนะครับ เอานะครับ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้อ้ายทิดพรนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ กดติดตามกันหลายๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายทิดพรจะได้เฮ็ดคลิป เฮ็ดพ้อสิ่งเขาเรียกว่าดีๆนะครับ มาฝากพี่น้อง พ้อพระนะครับ ดีๆ มีประสบการณ์ พ้อพระที่พุทธคุณดีๆ หายากๆ ก็จะได้มานำเสนอพี่น้องป้องปายอีก เอาครบถ้วนพี่น้องป้องปายนะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้อ้ายทิดพรนำพี่น้องครับ กับคลิปนี้กับพระลีลากลีบจำปา กลีบจำปีครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าสิมีอีหยังมานำมาฝากพี่น้องป้องปาย นำมาพับ นำมาต้อนพี่น้องนะครับ เอาความรู้มา พุทธคุณออกเลยพี่น้องป้องปายนะครับ อยู่ซื่อๆก็ดับไปซื่อๆ เป็นตาหน่ายมืดตึ๊บไปซื่อๆพี่น้อง เอานะครับ จังใดจังใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับ